อ่ะพี่ต้องได้อัปเดตสัปเหร่อหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม สัปเหร่อครับก็น่าจะปิดกล้องเดือนนี้ครับวันที่ 31นี้ก็จะเป็นคิวสุดท้ายแล้วครับ
อืม เออแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันในรอบนี้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าที่อย่างที่เป็นข่าวอะครับดงเด้งเกิดอุบัติเหตุก็เลยต้องแบบทำต้องรอให้แบบกลับมาถ่ายได้แล้วก็ตอนนี้ ดงเด้งเพื่อนก็กลับมาถ่ายได้แล้วแต่ก็ยังไม่100%ครับแล้วก็เราก็มีการปรับบทให้เพื่อให้แบบไม่เขา ให้ช่วยเขาครับปรับบทช่วยเขาอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่าฮะ
ที่ดงเด้งเกิดอุบัติเหตุแล้วมันคิดไหมคะว่ามันจะกระทบกับสัปเหร่อตอนที่ถ่ายอยู่ยังไง
จริงๆไม่มันงงไปหมดเลยครับตอนที่เกิดอุบัติเหตุมันไม่ได้คิดถึงสัปเหร่อเลยเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งถ่ายได้แค่2คิวเองใช่แล้วก็มันเหลืออีกตั้งเยอะแล้วเราก็คิดว่าเราไม่น่าจะได้ทำต่อแล้วอย่างเงี้ยใช่ใช่
คือคิดขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าแบบเป็นห่วงเพื่อนอย่างเงี้ยครับ แต่พอเพื่อนดีขึ้นเร็วขึ้นหายกลับมาเร็วเราก็เลยรีบปรับบทแล้วก็กลับมาถ่ายต่อ
มันจะกระทบกับเส้นเรื่องหลักไหมที่พอเราปรับปรุงด้งเด้งแบบนี้
โตป อืม
จะกระทบครับแต่กลายเป็นว่าแบบปรับแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมากขึ้นเพราะว่าเรามีเวลาอยู่กับบทมากขึ้นครับ
อ่ามันเลยจะกำหนดไปเยอะไหมพี่ต้องเตที่เราวางแผนไว้ตอนแรก
กำเลยกำหนดถ่ายครับมาแค่ประมาณ2-3 เดือน
อ่า
ครับ
ภาคนี้เป็นยังไงคะโดยมวลรวมที่เราตั้งแต่ถ่ายทำมา
ชอบมากครับส่วนตัวชอบชอบชอบมากๆพอใจแล้วครับ
รู้สึกยังไงที่เหมือนตอนนี้กระแสหนังไทยทำหนังแนว thriller สยองขวัญหลังจากที่สัปเหร่อมันสร้างปรากฏการณ์ในตอนที่เราทำแล้วหนังไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะขึ้น
อืม
ดีใจครับดีใจที่แบบหนังไทยเยอะขึ้นหนังไทยเยอะขึ้นมากครับในปีนี้แบบจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย ปีนี้จะฉายดีหรือเปล่า <laughs> ทำไมหนังเยอะจังอย่างเงี้ยอยากเลื่อนฉายของตัวเองเพราะว่าแบบหนังมันเยอะมากครับแล้วก็หนังที่เกี่ยวกับหนังผีตลกหรือหนังเกี่ยวกับแนวนี้แล้วก็หนังอีสานก็ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าดีใจแต่ก็แบบไม่อยากฉายตรงกันหรือทับกันแบบอยากให้แบบรายได้มันกระจายมากๆแล้วก็อยากให้คนมาสนับสนุนหนังไทยเยอะ
อย่างหลายๆเรื่องเขาชอบยกตัวอย่างหนังของเราอะไรเงี้ยสัปเหร่ออย่างเงี้ยพี่ต้องเตว่ายังไงบ้างครับเหมือนแบบก็มองว่าเออเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขามาทำหนังทำให้เขาผลิตแนวนั้นแนวนี้อะไรเงี้ยคล้ายๆกับเรา
ๆก็ ของผมเองผมยังรู้สึกว่าผมเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นแบบผม ยังต้องทำอะไรอีกเยอะเลยแล้วก็รอ support รอดูอะไรที่มันแบบ จากผมอีกเรื่อยๆดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าผมยังไม่เก่งเลยแต่ผมให้ผมเก่งขึ้นเรื่อยๆก่อนครับ
เออ เออ เออ
แต่เราก็กลายเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับที่หลายหลายคนแบบอยากจะได้ตัวไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องเต
ครับผม
<laughs> เยอะไหมช่วงนี้แบบว่างานที่เราต้องไปรับ
นอกจากงานกำกับสัปเหร่อ
นอกจากกำกับของไทยบ้านเราอะ
อ๋อ จริงๆแล้ว ผมเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วครับเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วแล้วก็มีบริษัทของตัวเองอยู่แล้ว ก็มี ปีหน้าน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ แบบได้ดูกันที่แบบไม่ผมก็ไม่คิดไม่ฝันแต่ว่าจะได้ทำอย่างเงี้ยก็รอลุ้น
แสดงว่าเซอร์ไพรส์เป็นโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ว้าวเลย
นะครับ ก็เซอร์ไพรส์สำหรับตัวเองแล้วก็ว้าวสำหรับตัวเองแล้วคนอื่นไม่แน่ใจครับ
แต่ล่าสุดก็ไปกำกับ
เออ พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
อ๋อใช่ครับ
อ่า
อันนี้คือโปรเจกต์ที่แบบ ยังไงของตัวเองบ้างเซอร์ไพรส์สำหรับตัวเอง
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันก็คือทำ MV เป็นงานอดิเรกครับแต่แบบ แต่พอพี่เบิร์ดติดต่อมายังไม่ได้ฟังเพลงเลยครับก็รับไปก่อนเพราะว่าแบบโอ้ เกิดมาครั้งแบบ ผมยังโตไม่ทันเลยครับ <laughs> ผมยังเกิดมาผมอย่างนี้เลย
เป็นไงร่วมงานกับพี่เบิร์ดแล้วรู้สึกเกรงหรือว่ายังไงบ้าง
ครับเก่งครับเก่งจริงๆร่วมงานเพราะว่าแม่ชอบ
อ๋อ
อ๋อแม่เป็น FC
ใช่ครับ
เออ
แม่
ก็คือพี่เบิร์ดติดต่อมาไม่ต้องคิดรับเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนเจอพี่เบิร์ดเป็นไงคะพี่เบิร์ดเขา friendly กับเราแค่ไหน
โอ้ แกถ่ายไปแล้วผมกลัวแกเหนื่อยผมก็เลยรีบถ่ายแกเสร็จแล้วพอถ่ายแกเสร็จปุ๊บแกก็มาขอถ่ายเพิ่มครับ
อ๋อ
คือ
เออ
น้อย
ยังสนุกอยู่เลยแก
เออ
มัน
วุ่นเลยครับกองวุ่นเลย
แต่เราก็ไม่กลัวไม่เกรงใช่ไหมเพราะตอนเราต้องนั่งกำกับของพี่เบิร์ดเลยอย่างเงี้ย
ก็ กลัวเก่งอยู่ครับแต่ก็สนุกใช่
เป็นไงบ้างกำลังใจจากแฟนๆอ่ะคนก็เป็นห่วงเราเออก็เห็นว่าต้องเตก็เป็นคนที่แบบเป็นพิธี
อ๋อ อ๋อ
อยากจะพูดอะไรฝากแฟนๆไหม
ครับ
หลายคนเป็นห่วง
ครับขอบที่เรื่องเกิดขึ้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็คือมันแบบ ในทางโซเชียลมันอาจจะดูรุนแรงแต่หลังบ้านเราคุยกันเขาคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจครับคือแบบจริงๆมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดครับมันแค่เรื่องคนสองคนทะเลาะกันแค่นั้นเลยครับแต่
จริงๆมันเป็นเหมือนแบบแค่งอนกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับแต่มัน
เป็นธรรมดาภาษาเพื่อน
ใช่ครับแต่มันงอนกันแต่มันแค่แบบมีโซเชียลมาเป็นสื่อกลางมันก็เลยทำให้แบบเรื่องมันรุนแรงขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ขอโทษด้วยครับขอโทษแทนทุกคนด้วยครับไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยครับ
อันนี้ก็คือจบไปแล้วเนาะต้องเตเนาะ
ใช่ จบแล้วครับจบแล้ว
เห็นหลายคนเห็นหลายคนให้ใจอย่างพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เขาค่อนข้างเป็นห่วงเราน้อง
เออ
ใช่ใช่ครับ
รักน้องรัก เออรู้สึก
รู้สึกยังไงบ้างแบบว่า
นะ
อยากจะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่พอเกิดเรื่องครับผมหลับไปแล้วผมตื่นขึ้นมา แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ผมก็เลย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ทักไปขอโทษหลังไมค์ทุกคนที่แบบทำให้เกิดเรื่องใหญ่ครับแล้วก็ด้วยความที่พี่ชายพี่ก้องเขารักมากอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบออกมาแบบอันนี้หน่อยแต่เราก็อธิบายไปแล้วว่าเฮ้ยเราคุยกันแล้วอย่างเงี้ยครับใช่
แฟนๆสบายใจสบายใจได้
สบายใจได้ครับสบายใจได้เพราะว่าคิวล่าสุดก็ไปถ่ายหนังด้วยกันแล้วครับใช่ใช่ใช่
แล้วตอนมองหน้ากันครั้งแรกเป็นไงฮะกอดกันเลยหรือว่า
กอดหอมกันปกติครับ
เออ
ได้ครับ
โอเค
โอเ
โอ
ขอบคุณค่
เคครับครับ
คขอบคุณค่ะ
ะ
ครับครับ
อ่ะพี่ต้องเต
มาถ่ายรูปก่อน
อินเสิร์ตก่อนนะ
ถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
ถ่ายรูปก่อน